ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ
You know, I think I'll tell you the story of my life.
Little B. I want to hear.
สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆวันนี้ผมมีพระคำข้าว หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงมาให้ดูกันนะครับ ผม จะบอกไงดี เอ่อ ผมบอกได้คร่าวๆแต่ฟันธงไม่ได้นะครับ เอาเป็นว่าผมบอกคร่าวๆแล้วกันเนาะเวลาผมดูพระคำข้าวนะครับ ให้ดูพิมพ์ชัดๆอย่างเงี้ยนะครับ ลึกๆชัดๆขอบเรียบร้อยอย่างนี้นะ ดูข้างนะครับ ดูกรอบนะ ดูความลึก แล้วก็ ถ้ามีจุดข้างแขนอย่างเงี้ย ผมบอกนิดนึงนะครับ ถ้ามีจุดข้างแขนตรงช่วงเนี้ย จะเป็นรุ่นสองนะครับ จะเป็นรุ่นสอง ถ้าเจอจุดจะเป็นรุ่นสองเลย อ่า คลิปนี้ผมผมให้ความรู้ได้น้อยเนาะ แต่ยังไงก็ถือว่าเอามาโชว์กันนะครับ พี่ๆ มาแลกเปลี่ยนความรู้กันเนาะ หากคลิปนี้ได้ดูแล้วฝากพี่ๆ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ